โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว clan Neo Nectar นะครับอ่าก็จะเป็นสาย Maiden of Trailing Rose นะครับอ่าโดย deck ของ Neo Nectar นี้นะครับก็จะมาจากชุด ศูนย์ห้า นั่นเองครับอ่าเป็นชุด End Game อีกแล้ว อ่าก็จะเป็น deck ที่ผม พูดได้เต็มปากเลยว่า ผมเล่นไม่เก่งสุดในบรรดาทุก clan เลยตั้งแต่เล่นมานะครับ Neo Nectar นี่ตั้งไม่ว่าจะเป็นภาค ภาคไหนนะก็คือ ผมเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ อ่าแต่ช่ำสุดจะเป็นทหารเสือนะครับอันนั้นพอเล่นได้อยู่ อ่ะแต่ว่า สำหรับสายที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นสาย Maiden of Trailing Rose นั้นก็จะเป็นสายที่ van ยืน สิบเอ็ด อ่าแล้วก็มีเทคคือทิ้งตัวเองนะครับ เพื่อเรียกพวก อ่าแต่ว่า Neo Nectar ภาคแรกนั้นพวกเลียพวกนู่นนี่นั่นมันดูแบบ มันก็เก่งนะแต่ว่ามันดูเล่นยากนิดนึงนะครับ อ่าเพราะว่า มันก็เป็นครั้งแรกที่ Neo Nectar ออกมาเล่นเป็น deck ได้นะครับ สำหรับยุคนั้นก็คงจะแบบ การ์ดมันคงแบบ combo กันไม่ได้ต่อเนื่องเท่าปัจจุบันนะครับ อ่าใบนี้นะครับ ตัวเริ่ม เมื่อถูก Neo Nectar ride ทับก็ขยับลงช่อง rear ครับแล้วก็ มีความสามารถ auto rear นะครับ เมื่อใบนี้โจมตี hit vanguard อ่าถ้า van เราเป็น Neo นะครับ เอาใบนี้เอาใบนี้ไปแปะ top กองแล้วก็ถ้าเราจ่าย cost search การ์ดจาก deck หนึ่งใบนะครับ อ่าที่เป็น base seed base seed ก็จะเป็นใบนี้นะเป็นตัวเกรดหนึ่งนะครับ อ่า call ลงช่อง rear guard ในสภาพนอน แล้วก็สับกอง อ่ามาที่ trigger กันก่อน ใส่เป็น basic เลยนะครับเป็นคีสี่ draw สี่ stand สี่ heal สี่อ่าโดย stand มี text นะครับ active rear guard เอาไว้นี้ยัด soul เลือก Neo หนึ่งใบตัวนั้นบวก สามพัน ก็บวก van ก็ได้บวก rear ก็ได้นะครับ อ่า base seed นะครับ auto rear เอาใบนี้แปะ top กองอ่าเมื่อใบนี้โจมตี hit van อ่าถ้า van เราเป็น Neo นะครับก็แปะ top กองแล้วก็ search การ์ดจาก deck หนึ่งใบนะครับ อ่าที่ชื่อไนยีนเกรดสอง อ่าก็ตัวนี้นะครับเป็นไนยีน อ่าแล้วก็ call ใบนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพนอนนะครับ อ่าแล้วก็สับกอง อ่าคาราเมลป๊อปคอร์นตัวนี้ก็ basic ครับ active van rear counter blast หนึ่งตัวนี้บวก หนึ่งพัน จนจบ turn อันนี้ก็ base แปดพัน ครับไม่มีอะไรอันนี้ก็ พี จี อ่าใบนี้ก็เมื่อเข้าช่อง van rear นะครับเปิด top กอง อ่าถ้าการ์ดที่โชว์นั้น อ่าเปิด top กองอ่าแล้วก็ถ้าถ้าไอ top กองนั้นเป็น การ์ดเกรดหนึ่งหรือเกรดสองที่เป็น Neo Nectar นะครับ อ่า call ลงช่อง rear ถ้าไม่ใช่ก็สับกอง อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ใช่แหละเพราะว่ามันเป็น Neo ทั้ง deck นะครับเราไม่ได้ใส่ผสมอะไรนะ อ่าแล้วเราก็ใส่เกรด หนึ่งกับสองเยอะด้วยเพราะงั้นเปอร์เซ็นต์เปิดเจอก็เยอะนะครับ อ่าเป็นไนท์ยีนเกรดสองนะครับ auto rear เอาใบนี้แปะ top กองอ่าเมื่อตี hit van นะครับ ถ้า van เราเป็น Neo ในชื่อการ์ดเอาใบนี้แปะ top กองแล้วก็ search การ์ดจาก deck หนึ่งใบหาไนท์ยีนเกรดสามนะครับ call ลงช่อง rear ในสภาพนอนแล้วก็สับกอง อ่าไนท์ยีนเกรดสามก็ใบนี้นะครับ อ่าเฮโยพายแอปเปิล ชื่อนี้แม่งโคตรตำนานเลย auto van rear นะครับเมื่อใบนี้โจมตี ถ้าจำนวน เอ่อ Neo Nectar ในช่อง vanguard และ rear guard ของเรามีสี่ใบหรือมากกว่านะครับ ตัวนี้ power บวกอีก สามพัน จนจบ battle นั้นอ่าก็ตีออก สิบเอ็ด นั่นเองถ้า rear guard เรามีสี่ใบหรือมากกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าทั้ง vanguard และ rear guard เรามี สี่ใบหรือมากกว่านะครับอ่าแต่ deck นี้ทำได้อยู่แล้วนะเพราะว่า Neo Nectar นี่ขึ้นชื่อเรื่องการงอกการ์ดนะครับเพราะงั้น rear เราจะเยอะแน่นอน อ่านี้ base หมื่น pure ๆไม่มีอะไร อ่าเป็นยีนเกรดสามนะครับ auto rear อ่าเมื่อใบนี้โจมตี hit vanguard ถ้า van เราเป็น Neo Nectar นะครับ เอาใบนี้แปะ top กองจากนั้น search การ์ดจาก deck ไม่เกินสองใบนะครับหา ไนยีนเกรดสอง call ลงช่อง rear guard ในสภาพนอน ไม่ซ้ำที่กันนะครับอ่าแล้วก็สับกอง รอเรียวรอเรียว auto van rear เมื่อใบนี้โจมตี vanguard อ่าถ้า van เป็น Neo ตัวนี้ power บวก สองพัน จนจบ battle นั้นอ่าไอเทคประมาณเนี้ย จะโผล่มาเริ่มเห็นเยอะก็ ภาค Limit Break นะครับอ่าเทคจะประมาณนี้เยอะมาก เรียกได้ว่า มีเกือบทุก clan เลย อ่าแต่ว่าเทคแบบนี้ในภาคแรกก็มีไม่กี่ deck นะครับ มามาถึงตัวสำคัญของเราแล้ว Maiden of Trailing Rose นะครับ เสียงเป็นไรวะ อ่า Maiden of Trailing Rose ก็จะมี text คอน van rear อ่าถ้าเราไม่มี Neo Nectar ในช่อง van หรือ rear ตัวนี้ลบ สองพัน อ่าแล้วก็ auto van นะครับ เมื่อใบนี้โจมตี hit vanguard นะครับ อ่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งตัวเองนะครับจากบนมือ จากนั้นเปิด top กองห้าใบครับแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินสองใบที่เป็น Neo Nectar จากที่เปิดดูนะครับ อ่าเลือกการ์ดเหล่านั้น call ลงช่อง rear guard ไม่ซ้ำที่กันนะครับ อ่าแล้วก็สับกอง อ่าก็คือเพิ่ม wave ได้นั่นเอง ง่ายๆนะครับก็คือเพิ่ม wave ได้ แต่ว่าแลกมากับเงื่อนไขต้องตี hit Vanguard เพราะงั้นก็อาจจะใช้ตอนช่วงสี่ dam ห้า dam ไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่า ถ้าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เปอร์เซ็นต์ฮิตมันก็จะมีบ้างอยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าคู่แข่งมันรู้ทันก็อาจจะกาดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแต่สำหรับผมก็ผมบอกไปหลายคลิปมากแล้วว่า แค่ van มันยืนเหมือนดึงเราก็เล่นง่ายแล้วนะ อ่าโอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Neo Nectar ไปพบ gameplay กัน อ่าขอเริ่มก่อนนะโอ้โหไม่น่าพูด ปุ๊บ อ่าเล่นได้อยู่นะ
ヴァンガード。私のターンだね。ドロー。ライド。スキル発動。スペリオルコール。
และเป็นเบสแปดพัน
ターンエンド。私のターンだね。
เทิร์นผมจัว
ドロー。
อืม อ่ะ ไลโด
スキル発動しちゃおう。
สกิลครับ อ่ะขยับลงช่อง rear
コール。
คอเอ้ยแบบนี้ดีกว่า อ่าโอเค หมื่นสองตี Vanguard hit มีประเด็น
ノーガード。
อ่าแล้วก็ปล่อยให้มีประเด็นต่อไป
ダメージチェック。
โอเคครับเทคทำงาน เอาวันนี้แปะ top กอง อ่าแล้วก็เอาเกรดสองลงมา อ่าขอช่องนี้เผื่อได้ stand นะครับ ตี van แปดพัน
ノーガード。ドライブチェック。
เช็ค
ダメージチェック。
อ่าคู่แข่งเสีย พี จี นะ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
แต่เท่ากับว่า turn หน้าไม่ใช่ turn หน้าดิ turn นี้เลยแหละ
ライド。
เราจะกันอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า โอ้โหเปิดเจอ
コール。
เพราะว่าบนมือมีแต่เกรดสองกับสามครับเราคงไม่กัน
ヴァンガードにアタック。
พี จี หรอก
ノーガード。ドライブチェック。
อ่าแต่ตอนนี้คือ ตัวยืน van หลักเราไม่ขึ้นนะครับประเด็นแค่นี้แหละ
ダメージチェック。よし、
โยส
クリティカルトリガー。
คิติคอลเดอะทริกเกอร์
クリティカルプラス。パワープラス。
อ่ะโอน van ครับ ทั้งหมดเลย
ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
ต่อได้ฮิวอ่ะ อ่ะไล่เป็นนี่แล้วกันไล่ตามมัน เทคครับ
スキル発動しちゃ
เองเปิดได้ผมก็ต้องเปิดได้
おう。
ไอ้เหี้ยแต่ไม่อยากได้ ไม่อยากได้นี่ ไม่เป็นไรคิดซะว่าเอามาเป็นตัวบูทแล้วกัน
スペリオルコール。コール。
ข้อ อ่ะตีเลยครับฮิตมีประเด็น
ヴァンガードにアタック。ガード。ヴァンガードにアタック。
หมื่นสามตีแวนครับ
ノーガード。ドライブチェック。
อืม ก็ยังไม่มา
ダメージチェック。ドロートリガー。
โอ้โห ตกดอด้วย
パワープラス。
ตกทิกเป็นดออย่างนี้มันหวานเจี๊ยบเลย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ตีเข้าอยู่แต่มันน่าจะกาด
ノーガード。
อ่ะ แทงสวย
ダメージチェック。
อ่ะ อย่างนี้เราก็ใช้เทคได้นะ
スキル発動しちゃおう。
โอเคครับเทค ไปทับกองแล้วก็เสิร์ชยีนเกสามมา
スペリオルコール。
คอในสภาพนอน
ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。
อุ้ยมันไลท์เป็นในตัวหมื่นหนึ่งได้
コールコール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
เอื้อเสพไม่พออีก ปล่อย
ノーガード。ダメージチェック。
ดาเมจเช็คดอทิกเกอร์ โอ พี จี
ヴァンガードにアタック。
จะหมดกองและเหลือใบหนึ่ง อ่ะ ปล่อยฮิตแล้วกัน
ノーガード。ドライブチェック。
อ่ะ พี จี และบนมือมัน
ドライブチェック。
อุ้ย โอ้โห มันใช้เทคได้ สวยแล้ว
ダメージチェック。よし、ドロートリガー。
โยส ดรอทิกเกอร์
パワープラス。
ดอได้ดอนะครับ แล้วก็พลังโอนแวน
スキル発動。スペリオルコール。
อื้อหือ เพอร์เฟกต์อีก
ヴァンガードにアタック。
อินเตอร์เซปโต
インターセプト。ヴァンガードにアタック。
อันนี้หมื่นเจ็ด ห้าพันไม่พอ ถ้างั้นเอาแบงค์ใหญ่ไป
ガード。
ターンエンド。私のターン。ドロー。
ตัว ก็ไม่ขึ้นถ้างั้นไลฟ์ไปในนี้ก่อน
ライド。
อ่าแล้วก็คอครับเผื่อได้ลุ้น
スキル発動。
ขอหนึ่งกับสองอะไรก็ได้ ไม่ใช่สี่
コール。
คอ
ヴァンガードにアタック。
อ่าตีแวนครับ หมื่นห้า หืมมันกาชิวเพราะว่ามันยืนหมื่นหนึ่งนะครับ
インターセプト。
อ่ะแต่คราวนี้ทาบเส้น
ヴァンガードにアタック。
หมื่นแปดด้วย
スキル発動。パワープラス。ガード。ドライブチェック。
ได้เช็ค อ่ามาแล้ว แต่เราก็ไม่มีตัวเองอีก
ドライブチェック。
ใบหนึ่งอยู่บนมือนะครับ โหเริ่มเหลืองว่ะ
リアガードにアタック。
ถ้างั้นขอเปลี่ยนเป้าตัดเลีย ถึงจะรู้ว่าเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ได้นะครับ
ノーガード。ターンエンド。スタンドアンドドロー。
โอ้โหไม่น่าตัดเลย คอมาโหดกว่าเดิม
ヴァンガードにアタック。
เสร็จไม่พอเท่ากันอีก อ่าต้องลองลุ้นนะครับ
ノーガード。
ลุ้นทิก
ダメージチェック。
ปึ๊บ อ่าแวนนี้ต้อง
ヴァンガードにアタック。
พีจี อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
スキル発動。完全ガード。ド ライブチェック。
Perfect Guard อย่าคิดเลย เพราะผมจะปล่อยข้างโน้นนะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เฮ้ยอะไรเนี่ย
クリティカルプラス。パワープラス。
สวยละ โอ้โหเสียมือหมดเลย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
อ่ะป้องกัน เพราะว่าถ้าผมไม่การผมก็แพ้
ガード。ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
ตัวเฮ้ยอ่านี่ไงมาแล้ว ไล่เลย
ライド。
แล้วก็ขยับใบนี้ขึ้นไป
リアガードにアタック。ノーガード。
ตัดเลีย อ่ามาลุ้นกันครับว่ามันจะปล่อยให้แวนฮิตไหมแต่คิดว่าไม่
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนหมื่นเจ็ดครับ แล้วก็เสพสวยแล้ว
ガード、ドライブチェック。よし、スタンドトリガー。
เออ stand trigger แต่แต่ถ้าเราวัดโอนแวนแล้วมันได้มันจะได้อ๋อแต่ว่าเออว่ะเพราะว่าแวนมันยืนหมื่นหนึ่งเราไม่เสี่ยงดีกว่า
パワープラス。
อ่าแบบนี้ดีกว่าครับ
ドライブチェック。
นั่นแหละถ้าเสี่ยงเมื่อกี้ก็ฮา
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน
ノーガード。ダメージチェック。
โอเคครับเทค
スキル発動。
แปดทับกองปึ๊บปึ๊บ
スペリオルコール。
แล้วเราจะกันไหวไหมนี่
ターンエンド。
อ่าโอเคครับ
スタンドドロー。コール。
โอ้หนักแล้ว
ヴァンガードにアタック。
อ่าเพิ่งคอมาก็ได้ใช้เลยเสพเฮ้ยเดี๋ยวดิอืมขอคิดก่อนนะเฮ้ยเราปล่อยไปเลยดีกว่า
ノーガード。ダメージチェック。よし、ドロートリガー。
อ่านั่นไง ดอทิกเกอร์
パワープラス。
โอนแวนครับ
ヴァンガードにアタック。
อ่าสองได
カード、ドライブチェック。ドライブチェック。
อ่ามันก็จะตีเลียเรานะครับเพราะว่ามันตีตัวอื่นไม่เข้าแล้ว
リアガードにアタック。ノーガード。
โอเคปล่อย
ターンエンド。私のターン、ドロー。
ขยับขึ้นไปอ่าถ้ากับไอเทคนี้ก็จะโดนผนึกไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ปล่อยฮิตแน่นอนเพราะว่าถ้าฮิตมันก็แพ้นะครับ
リアガードにアタック。ノーガード。
ตัดเลีย จริงๆตัดผิดข้างนะ แต่ไม่เป็นไร จริงๆน่าตัดข้างนี้มากกว่า
ヴァンガードにアタック。
เมื่อกี้สมองคิดเร็วไปหน่อย อ่ะตี พี จี ออกมา
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
นั่นแหละ เฮ้ย เยอะไปแล้ว
ドライブチェック。
เฮ้ย ชิบหายแล้ว เชี่ยแล้ว ตีแวน
ヴァンガードにアタック。
ต้องรีดมือมันออกมาให้มากที่สุด
カード。ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
โอ้โห
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ เซฟเลย
インターセプト。ヴァンガードにアタック。
อ่า เพอร์เฟกต์การ์ดดีกว่า ทิ้งเกรดสามไปเลยนะครับ เยอะละ
スキル発動。
โอ้โห ขึ้นมาแบบประชดอะ ต้นเกมผมหาไม่เจอนะ
完全ガード。ドライブチェック。
สอง
ドライブチェック。
สอง โอเค เทิร์นหน้าน่าจะปิดได้นะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรนะ
ヴァンガードにアタック。
ป้องกันครับ
カード。ターンエンド。私のターン。ドロー。
ตัว การหมดกองไหมเนี่ย ยังไม่หมด อ่ะ ขอไปสักใบ เอาข้างนี้แย่ดีกว่า
ヴァンガードにアタック。カード。ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีแวนครับ หมื่นเจ็ด
ノーガード。ドライブチェック。
โนกาโดดไปดิ
ヒールトリガー。
ฮิวทิกเกอร์ด้วย
パワープラス。
อ่าพลังโอนเลีย
ドライブチェック。
ダメージチェック。よし、
เฮ้ย
ヒールトリガー。
โอ้โหเซอร์ไพรส์
パワープラス。
คิดว่าจะจบแบบนิ่มๆได้แล้ว อ่ะแต่อย่างนี้ก็ดีเลยครับ เราจะได้
スキル発動しちゃおう。
รีวิวเทค คอมาสองใบ อ่ะ ขอทับแม่งเลย
ヴァンガードにアタック。カード。
ตีแวน แล้วก็หมื่นเจ็ด
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน
ノーガード。
จะบอกนะว่าฮิวอีกใบหนึ่งอะ
ダメージチェック。
อ่ะไม่ใช่ โอ้โห เมื่อกี้เซอร์ไพรส์เลย เกือบแห้ง
やったー。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ